ให้ key แพงหน่อยที่แบบว่าได้จากนอร่าไปว่าเอ้ยเอาเวลานี้ทำอะไรให้เลยค่ะให้เลยไม่ต้องการให้เลย
ใช่ ถ้าเป็น PS แนะนำให้1 trick นะคะที่ได้วันนี้ก็คือ ตอนแรกเนี่ยเราคิดว่าเอ้ยนอร่าก็บอกเฮ้ยก็ต้องอยู่ใน TikTok ใช่ป่ะ
เอออยู่ในแพลตฟอร์ม
TikTok ในแพลตฟอร์มนะหลังจากโพสต์เราแล้วใช่เราก็อยู่แบบเฮ้ยแต่เราต้องทำอย่างอื่นเราก็จะรู้สึกแบบนี้เพราะด้วยความที่แบบเรา busy เราก็จะค่อนข้างมีตารางอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเอ๊ะ1ชั่วโมงจะยังไงตอนแรกก็คิดว่าเดี๋ยวให้ไปแบบให้ลูกมาดูแต่นอร่าบอกว่าไม่ใช่ PS จริงๆมันมีเทคนิคทุกคนไม่ใช่แค่ดูเฉยๆมันคือการหาลูกค้าทุกคน
อ่า เออ
คือนอร่าก็จะแบบว่าเนี่ยเวลาที่เราดูใช่ป่ะคะ ใช่อันนี้แพงมากเลยทุกคน
แพงนะจ๊ะ
นอกจากแบบเราโพสต์ไปแล้วใช่ป่ะนอร่าก็จะให้วิธีการทำการโพสต์กันยังไงกดหัวใจนั่นนู่นนี่คอมเมนต์ยังไง
อ่ะ
แต่1ชั่วโมง1ชั่วโมงของเรา มันไม่ใช่แค่1ชั่วโมงตอนแรกก็คิดว่าก็อยู่ดูไปไถฟีดไปทุกคนดูดีๆนะคะมันไม่ใช่แต่เมื่อเราเปลี่ยน mindset ว่าการดูของเราคือการหาลูกค้าใหม่ลูกค้าใหม่หมายความว่าอาจจะเป็นเจอเพื่อนใหม่ด้วยนะคะที่มีอุดมการณ์อาจจะไม่ใช่อุดมการณ์แต่แบบมีความ เติบโตสอดคล้องกับธุรกิจของเราอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่
อาจจะเป็นลูกค้าของเราที่เขากำลังอยากต้องการสิ่งนี้ที่เรามีอย่างเงี้ย
อืม
เพสก็มองว่าเฮ้ยการที่ไปคอมเมนต์นะคะแต่ก่อนก็คิดว่าก็ดูก็จบแต่มันไม่ใช่แต่มันคือการที่เราได้ขยายร่วมกันได้ขยายร่วมกับเพื่อนได้ไปอยู่แบบไปคอมเมนต์เขาได้รู้จักการเพิ่มเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้เรารู้สึกว่า1ชั่วโมง
อ่า
<laughs> มันเป็นเรื่องจำเป็นแล้วก็
อ่า
มันแบบ
เป็นการสร้างเงินให้เรา <laughs> ไม่ใช่แค่คอมเมนต์นะดอยมันคือการสร้างเงินให้เราเออ
ใช่มันเป็นการสร้างเงินควบคู่ ใช่ จริงตอนแรกคิดว่าก็1ชั่วโมงก็นั่งดูไปแล้วก็นั่งดูนะนู่นนี่แต่มันไม่ใช่ทุกคนมันคือการไปปฏิสัมพันธ์กับคนที่เขาจะเป็นลูกค้าเราอะไรอย่างเงี้ยแบบนั้นนะคะก็
เออ อ่าใช่
คิดว่าเขาต้องจ่ายคือพี่ต้องมองว่าบางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยก็ไปทักเพื่อขายหรือเปล่าแต่จริงๆจะบอกว่าการทักของเราเป็นการเพิ่มเพื่อนหรือว่าอย่างน้อยสิ่งหรือความรู้ที่เรามีได้การทำแบบหน้า TikTok อะไรเงี้ยมันก็ได้ขยายออกไปให้เพื่อนๆได้มากขึ้นนะคะแบบนั้นเนาะก็ทักทายมาพูดคุยกับเอสได้นะจ๊ะแบบนั้น
ที่ไหนคะที่ไหนคะที่ไหนคะ
ที่ไลน์ที่ต้อง add ไหมไม่ใช่เนาะต้องแบบเฮ้ยมันต้องเป็นชื่อ
ได้เลยค่ะเพื่อนไลน์แอดได้เลยค่ะ
มันต้องเป็น TikTok เนาะตาม PSC TikTok ละกันเนาะก็จะมี
เออ
trick ดีๆอะไรเงี้ยค่ะที่ออนไลน์ shortcut นะคะแบบนั้นนะคะจำกันง่ายๆโอเค
อ่า อ่า ขอบคุณมากค่ะ
นะคะต้องมาเจอนะคะใครอยากเติบโตแบบก้าวกระโดดนะคะแบบนั้นก็มาเจอน้องนอร่าได้ค่ะ